จ่ายยัดประจำพยายามจะควายมาแล้วดักได้ครับบางเขน ยิงสวนเข้ามาโอ้โห นี่ครับโดนลงโทษเลยครับแล้วเป็นกัปตันทีมครับธนพัฒน์ศรีนวลครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของราชบางเขนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดูภาพช้าครับกดเต็มข้อเลยครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปครับกัปตันทีมธนพัฒน์ศรีนวลครับ ครับเป็นบอลสวนกลับของบางเขนครับพาชิกมาครับธนพัฒน์ สวนกลับของบางเขนโอ้โหลูกที่สองครับจังหวะสวนกลับอีกแล้วครับเป็นทางด้านของราชบางเขนครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับมาอยู่ริมสนามกันหมดแล้วครับดูภาพช้าครับ เป็นธีรพัฒน์นะครับจิ้มสวนเข้าไปครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้จ่ายลายเส้นข้างมาสวยครับอืมแล้วโยกหลบไปได้ครับพาเลี้ยงกินตัวปาดมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเก็บตกจังหวะสองครับดักได้แล้วแล้วเป็นกัปตันทีมครับ ประตูดูครับนี่ครับจังหวะโยกมาจากริมเส้นนะครับธนพัฒน์มั่นคงเลี้ยงกินตัวมาแล้วเสาตูเซฟแล้วนะครับจังหวะแรก หมาใหม่ครับ โยกตัดกลับมาครับตรงกลางบางเขนตัดมาช่องนี้โอ้โหสุดๆเลยครับจ่ายยัดมาแล้วสอดเข้ามา สกิดเปลี่ยนทางนิดเดียวครับขึ้นนำไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับหมายเลขสิบสี่ครับกตัญญูวิจิตโทครับ โอ้โหแล้ว มาได้ประตูที่ห้านะครับ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ครับกดเต็มข้อเข้าไปเป็นหมายสิบสี่ครับกตัญญูนะครับ ก็จะค่อมไปกับ ยู สิบห้า ช่วงปลายๆนะครับสวนมาเรียบร้อยครับเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ วีรพัฒน์รุ่งรอดครับจิ้มสวนเข้าไปครับ ประคองของน้องๆนะครับวันนี้มาทำอาหารเลี้ยงแล้วก็คู่นี้เรียกว่า อาหารนี่ไม่มีใครเฝ้าแล้วนะครับมาเชียร์บุตรหลานอยู่ขอบสนามกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับพาพลิกหนีมาแล้วจิ้มสวน
ใครเฟี้ยวใครเฟี้ยว
ครับโค้ชเมฆครับ
คนเมฆเฟี้ยวจัดเลยเหรอเออ ชิน ชิน เฮ้ยสวัสดีกล้องหน่อยกัปตันทีมที่เหมาไปสองประตูนะวันนี้เป็นไง
ฟุกครับ
เฮ้ยเราลูกสอง เออเป็นไง
ก็ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยกันเล่น
อืมหลังจากถ่ายคลิปไปเราก็เลยแบบว่ามีแรงในการ ยิงโชว์อย่างเงี้ยเหรอ เออเอา อะไรแครอทเบบี้คืออะไร
ไม่รู้
อ้าว ขอบคุณแฟนๆที่เขาตามเชียร์เราหน่อยแล้ว
ก็ ขอบคุณแฟนๆราชวินิตบางเขนที่ช่วยเชียร์
อืมเหลืออีกกี่นัดนะสองนัด
เหลือสองนัดครับ
อ่ะ เป็นไง
ก็ฝากเชียร์นะครับ เราจะทำให้เต็มที่ครับก็
เชียร์ที่ไหน
เชียร์และที่เพจ IMANE Thailand ครับ
สุดยอด